พยายามนะครับ ทลายกำแพงที่อยู่ในหัวใจออกให้มากที่สุด แล้วเราจะละมุน ทำจิตใจให้มันละมุนแล้วเราจะทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข อย่าอย่ามีกลเม็ดเด็ดพายมากอย่ามีอะไรที่มันแบกแบกอยู่ในบ่ามากอย่ามีอะไรที่มันแบกอยู่ในหัวใจมากคุยกันแบบเกลี้ยงเกลี้ยงคุยกันแบบละมุนละมุนอ่ะให้เราคำนึงถึงเรื่องเดียวกันว่าเราคือหัวอกเดียวกัน คือคำว่าพนักงาน คือคำว่าหนึ่งในองค์กรคือคำว่าระดับบริหารในองค์กรถ้าเราหลอมหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันเสร็จปุ๊บคุยกันมันง่าย เวลาเอาปัญหาคิ้วหิ้วไปคุยกันมันคุยกันรู้เรื่องเวลาเอาปัญหาเข้าไปปรึกษากันมันปรึกษากันรู้เรื่องเวลาเอาปัญหาหรือว่าเอาเรื่องงานไปคุยกันมันจะได้คุยกันรู้เรื่องเข้าใจแบบเกลี้ยงเกลี้ยง แต่เราถ้าเราเอาพันธนาการที่แบกในหัวใจไปคุยกันมันคุยกันไม่รู้เรื่อง แววตามันจะหม่นหัวใจมันจะเต้นแรงแล้วก็พฤติกรรมมันก็จะคุยกันไม่สนุกดังนั้นวันนี้ผมจะทำให้พวกเราได้คุยกันแบบเกลี้ยงเกลี้ยงคุยกันแบบสนุกสนุกเพื่อที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขดีไหม ทุกวันนี้มีความสุขไหม อยู่ด้วยกันแค่นี้ถ้าไม่มีความสุขนี่ เราจะเราจะทำงานได้ยังไงเพราะว่างานมันคือชีวิตมันชีวิตมันคืองานจริงไหมอะจริงไหมจริงไหมจริงไหม พรุ่งนี้เราก็ต้องเจอกันจริงไหม วันจันทร์เราก็ต้องเจอกันเราเจอกันมากกว่าคนที่บ้านอีกนะจริงไหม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 ขนาดเราเลิกงานกลับบ้านกินข้าวทำกับข้าวอะไรต่ออะไรซักผ้าหรือว่าอะไรเลี้ยงลูกเสร็จปุ๊บ ก็ต้องนอนก่ายหน้าผากคิดพรุ่งนี้กูจะทำงานอะไรวะกูแก้ปัญหาเรื่องนู้นเสร็จยังไอ้เพื่อนคนนู้นมันเป็นยังไงวะไอ้แผนกนู้นทำไมมันเป็นอย่างนี้วะจริงไหม บางคืนยังต้องกลับไปนอนคิดเลยเพราะฉะนั้นงานอ่ะมันเกือบทั้งชีวิตของเรานะที่จะทำให้เราเนี่ย ดำเนินชีวิตต่อไปได้เพราะฉะนั้นเราแบกพันธนาการในเรื่องของการดำรงชีวิตก็มากพอแล้วจริงไหม ค่าบ้านค่ารถลูกภาระต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยอย่าแบกพันธนาการที่อยู่ในใจของตัวเอง เพราะถ้าแบกพันธนาการที่อยู่ในหัวใจของตัวเอง มันจะไม่สนุก เวลาคุยงานกันมันจะไม่สนุกเวลาทำงานร่วมกันมันจะไม่สนุกเพราะฉะนั้นอย่าแบกพันธนาการที่อยู่ในหัวใจตัวเองปลดพันธนาการที่อยู่ในหัวใจตัวเองออกซะแล้วมันจะมีความสุข ขึ้นที่สูงทำตัวให้เบา เดินทางไกลอย่าแบกของหนัก ปลด อะไรที่มันเป็นพันธนาการทางใจปลดอะไรที่มันเป็นอคติที่อยู่ในหัวใจปลดอะไรที่มันแบกแล้วมันพลุงพลังมันเดินไม่ถนัดมันเดินแล้วต้องโหทำท่าเท่ๆงนปลดออกซะ แล้วเราจะคุยกันด้วยหัวใจมันจะง่ายขึ้น